สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสารพัดสารพันวันวันพันกว่าเรื่อง โดยกระผมหนุ่มพรชัย ยูทูบเบอร์มือใหม่ ทางช่องฮาเทือดัง Channel ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ วันนี้อาจจะไม่เป็นทางการนะครับ เพราะว่ากระผมถือว่าเป็น EP พิเศษ เก็บตกหลังเทศกาลมหาสงกรานต์ จะมีเรื่องราวยังไง ขอเชิญทุกท่านไปชม วันนี้ผมก็จะให้ท่านผู้ชมได้ฟังทั้งเสียงที่ผมพากย์นี้ แล้วก็เสียงสดๆในคลิปบางช่วงบางตอน ไม่ว่ากันนะครับ เพราะพวกผมเป็นลูกตจว เป็นคนภาคอีสาน ถ้าเสียงในคลิปที่ผมถ่ายสดๆ ก็จะคุยกันเป็นภาษาอีสานครับ ช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ ผมเชื่อว่าพี่น้องแรงงานต่างจังหวัดนะครับ ลูกตจว หรือแม้แต่พ่อค้า หรือทุกสาขาอาชีพนะครับ ก็คงทยอยกันกลับบ้าน เพื่อไปชาร์จแบตไปเติมพลังที่บ้านเกิด พอหมดเทศกาลมหาสงกรานต์หมดวันหยุดพักผ่อนก็ค่อยกลับมาสู้งานกันใหม่ ที่กทม ผมก็เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ แต่บังเอิญโชคชะตาได้พัดพาชีวิตผมมาแตกต่างจากท่านผู้ชมหลายคนที่จะต้องกลับไปบ้านเกิด ตอนนี้ผมได้มาตั้งถิ่นฐานตั้งรกรากอยู่แถวอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมครับ แล้วก็มีญาติพี่น้องหลายคนบางส่วนนะครับ มาตั้งถิ่นฐานตั้งรกรากอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม วันนี้นะครับผมก็ได้เดินทางไปหาญาติๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ครบทุกท่านหรอกนะครับ เพราะท่านที่ติดภารกิจก็ไม่สามารถมาได้ ผมเดินทางไปหาญาติผม เพื่อที่จะมาสรงน้ำอัฐิหรือเถ้ากระดูกของพ่อแม่ผมนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ของผมและก็หลายๆท่านที่มาในวันนี้ บรรยากาศก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบญาติพี่น้องมาเจอกัน มาร่วมกันสรงน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ นอกจากนั้นก็มีการทำอาหารกินด้วยกันนะครับ เพิ่นคล้องเพิ่นว่าปีนึกว่าปีนี้จะไม่มาแล้วว่า
นึกว่าสิบ่มาสั่นจะค่ะ
โชคดีปีใหม่ ให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะ
สาธุ
จริง
ไม่กลัวหลวงตาติดภารกิจเยอะช่วงสงกรานต์ก็เลยไม่มา
ไปหา เดี๋ยวไปขันเองตามมาก็ไปเดี๋ยว
ลงดีๆเลย
บ่ายโมงแล้วไป
ไม่ ครับระวังเนี่ย
นึกว่าเอาของวัดอะนะที่แรก
เอาหันโซกซื้อๆดอกเขา บ่มากันมาก่อนเนี่ยมีเต็มเต็ม แปดหาเต็มเต็มเลยออกเขาไม่ได้ซื้อแปดหายังไม่ได้ซื้อ ค่อยออกคนว่าแปดหาเต็มเต็ม เอา63ออกเจ้าจะเคลียร์แล้ว
วันนี้มาที่บ้านป๋าสมพรป๋าสมพรบริการนะครับ เป็นเจ้าของกิจการรถขนย้ายเครื่องจักรอีกเจ้าหนึ่ง นี่ก็เป็นญาติๆกันนะครับ
อ๋อก็มันคิดมอง
เออ อันอีหยังเนี่ย หมากอันนั้น เค้กก็
อันนี้ โต๊ะไหนนี่
เจ้ามันมีเบิดซุแนวนะ
นี่ก็แสบตา
ตำหุ่งอ่ะ
ไก่ เอาไปไก่แท้ เอามาให้ไก่อัน โอ้ จะ
น้อย
เอาไปนี่
นี่แหละน้อยก็มู่มันก่อนนี่ละ
มานี่
มาบาดนี้แล้ว
นี่คือสิ่ง
โอ้ เล็ก เอา
แสบ
โอ้ แม่เพิ่นเอารถแม่
ลาบงัวเลยบัดพี่น้องเอ้ย มากินของพวกกันครับ ไม่เอาหมูมันดูแล้ว
เอา
เอา
ลาบงัว
บ่มันอยากนะ เด็กหน่อยมันกินแล้ว เอาหมูหน่อยไปเลย บอกจ้ะ อยู่เซ่ อยู่เซ่
เพิ่นไปเฮ็ดงานนำกันเลยบ่ เยี่ยมหมอเลยบ่เนี่ย
กันเลย มันไปนำกัน
งานเดียวกันบ่
มันรถไงเขาบ่ได้หน่วยไหม
เจ้ายังช่วงเลย
สงกรานต์บ่ได้มา มามื้อนี้ละ
ก้อนมวนถูกด้วยเหรอ
ยากภารกิจมื้อนี้ก็มา พ่อแม่ที่เรา
เอาใส่หัวให้
ให้ร่ำให้รวยเด้อ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง
เอาเข้าไปลูกสิจักกันบ่ล่ะ
เอากันอยู่มื้อ
ก่อนพ่อกับแม่ที่เก่าหั่นละมาแม่
จักกันเนาะ เราสั่นเรา
ด้วย
ด้วย เฮ็ดอิหยังก็ได้เก่งเก่งเก่ง
ผู้นี่อันผู้พ่อบ่มา มาแต่ผู้แม่
บ่เป็นหยังดอก
พ่อผู้เดียวเหรอ
หลายหลาย คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อ ซ้ำกัน แต่ว่าซ้ำกัน
มันบ่เกี่ยวดอก
บ่เกี่ยวดอกแม่
มันไปตามสาย
ยูทูบเบอร์มีความหลาย
ครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ก่อนจากกัน ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องฮาเทือดัง Channel และกับผมหนุ่มพรชัย ยูทูบเบอร์มือใหม่ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวจากลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ